ตำรวจไซเบอร์มีการทลายเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์ค่ะ สามารถตรวจยึดและอายัดทรัพย์สินได้กว่า สามสิบ ล้านบาท กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะคะ ได้มีการตรวจสอบตามที่ทางประชาชนได้มีการแจ้งผ่านทางเว็บไซต์การพนันออนไลน์ค่ะ โดยมีการตรวจสอบก็พบว่ามีการเล่นการพนันผ่านสื่อออนไลน์จริงนะคะ จึงส่งเจ้าหน้าที่ค่ะเป็นสายลับเข้าไปแฝงตัวและเล่นการพนันในเว็บไซต์ดังกล่าวจนได้ข้อมูลบัญชีที่ใช้ในการฝากและถอนเงินของเว็บไซต์การพนันนี้นะคะ ล่าสุดค่ะจึงทราบถึงขบวนการและผู้เกี่ยวข้องของเว็บไซต์ดังกล่าวจึงมีการออกหมายจับนะคะ และสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สี่ รายด้วยกันค่ะ ซึ่งจากปฏิบัติการในครั้งนี้ก็สามารถที่จะตรวจยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินที่ต้องสงสัยว่าจะได้จากการกระทำความผิดนะคะ อาทิเงินสด ทองคำ โฉนดที่ดิน บ้าน ยานพาหนะ และทรัพย์สินเงินสดที่ได้จากการพนันรวมทั้งหมดกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้มีการตรวจยึดต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็ฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ว่าในส่วนของกลุ่มผู้เล่นการพนัน นอกจากจะมีความผิดตามกฎหมายแล้วนะคะ ยังเสี่ยงที่จะถูกดึงข้อมูลส่วนตัวให้กับกลุ่มเว็บไซต์การพนันที่อาจจะนำไปสู่การใช้ในการก่อเหตุอาชญากรรม หรือถูกโกงเงินที่ไม่สามารถถอนเงินคืนได้จากเว็บไซต์ดังกล่าวด้วยค่ะ